สวัสดีครับช่อง YouTube อดุลชาแนลพี่น้อง มาดูลูกไก่พม่าแข้งหน้าอีกตัวหนึ่งพี่น้องตัวที่สอง นี่พี่น้อง รอยเล็กพี่น้องตัวนี้ ตอนนี้ประมาณโลเก่าพี่น้อง ถ้าอายุน่าจะประมาณ21 22อยู่พี่น้อง น่าคิดว่าน่าสิได้ หลายกว่านั้นอยู่พี่น้องคิดว่านะ แต่ตอนนี้มันพร้อมอยู่พี่น้อง ตอนนี้พร้อมประมาณโลเก้า ได้อายุน่าจะประมาณ22อยู่พี่น้อง ตัวนี้ไก่7 เดือนนะพี่น้องเด้อ6 เดือนก็กลัวสิ7 เดือนนะพี่น้อง ไก่6 เดือนอยู่ในกันกับ ตัวลงตัวแรกกับพี่น้องลงอีกสองหนึ่งพี่น้อง พอได้ติดตาม สองสองก็จะรู้ดีว่าพี่น้องว่า มีกี่ตัว ตัวนี้ตัวที่สองของ ลงช่อง YouTube ของอดุลชาแนลพี่น้องเป็นลูกพม่าแข้งหน้าแม่เป็น หน้าคาง พ่อเป็นแข้งหน้าพี่น้องใต้เส้นชนกันยังบ้านลูก แข้งหน้าเยอะหรือว่าไม่เยอะก็ยังไม่รู้พี่น้อง ให้ รอเช็คก่อนพี่น้อง นี่นะพี่น้อง แต่รอยเล็กไปหน่อย หากระดูกอกตั้ง ตอนนี้โลเก้าพี่น้อง อาจจะได้อยู่ประมาณ22พี่น้องได้อายุน่าจะประมาณ2 22ขึ้นอยู่พี่น้องคิดว่า ตอนนี้ยังพร้อมอยู่เนี่ยมีกระดูกอยู่เป็นจับติดกระดูก น่าจะได้22 23อยู่พี่น้อง แต่จะประมาณนั้นนะพี่น้อง เป็นรอยเล็ก นะพี่น้องมีหลายตัว เอาให้จิ ถ่ายลงให้มือละคลิปมือละโต้พี่น้อง จับทีเดียวมันไม่ไหว <laughs> หลายตัว เอาวันละคลิปวันละคลิปวันละตัวพี่น้อง อยู่มือนึงก็เจ้าอีกตัวหนึ่งมาให้เบิ่งพี่น้อง นี่ คนละแม่นะพี่น้องเด้อแต่ว่าพ่อเดียวกัน แม่เพิ่นออกสีจ้าสาพี่น้องแม่จะออกสีขาวๆสิล่ะ นี่พี่น้องหากระดกอกชี้ พี่น้อง ตัวนี้เป็นสีใบ ตัวนั้นเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นสีเทาเทาทอง ตัวนี้เป็นสีสาพี่น้อง นี่ก็ได้ชื่นชอบ มาอีกปีใหม่ จะเปิดแดงพี่น้อง ร้อยน้อย ตอนนี้กิโลเก้า ไป6 เดือนก็กว่าแล้วพี่น้อง6เกือบ7 เดือนแล้ว ได้อายุน่าจะได้มัน22พี่น้อง22ขึ้นน่าสิได้อยู่พี่น้องคิดว่าน่าได้เพราะว่าตอนนี้มันพร้อมอยู่ ยังไม่ได้ถ่ายพยาธิพี่น้อง ถ่ายพยาธินะสิ ได้เลย กำลังช้ำไว้พี่น้องช่วงนี้กำลังช้ำ ไรไก่แม่ไม่หยังนะพี่น้องจับค้างไว้ไรไก่แม่ ช้ำไว้ก่อน นี่นะพี่น้อง หางกระดูกอกชี้ เป็นพม่า แข้งหน้าจักสิจัดบ่จัดยังบ่รู้เด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อบางตัวมันก็ไปทางแม่แม่ก็แข้งหน้าก็บ่ถึงกับว่าจัดปานใด แต่ว่ามีแข้งหน้าแต่ว่า แต่ว่ามีแข้งหน้าอยู่แล้วพี่น้อง แม่เป็นหน้าคาง แม่เป็นไก่หน้าคาง พอเป็นแข้งหน้า พอจะเป็นหนางอนก็ได้หนาข้างก็ได้พอพี่น้อง เราทำแบบสองสไตล์พี่น้อง หน้าคางได้หน้างอนได้ ออกมากับจักสีเก่งบ่เก่งยังบ่รู้คือกันพี่น้อง คนพอพัฒนากับบ่ฮู้กันนะว่าตัวใดสิเก่งพี่น้อง เราแบ่งทุกตัว ที่ชื่นชอบ นะ รอย ตัวนี้รอยเล็ก กำลังเร่งพัฒนาพ่อพันธุ์ตัวใหม่ลูกพ่อพันธุ์ตัวใหม่พี่น้องกำลังช่วงนี้กำลัง ในอีก4 เดือนแล้วพี่น้อง มีหลายตัวแล้ว แต่นี้ ก็ไว้พอกัน EP หน้าพี่น้องฝนตกล่ะ พอกันแค่นี้ซ้ำนี่เด้อซ้ำนี่เด้อก่อน สวัสดีครับ